ป้าพี่น้องคนโลกะสมาสวยงามแทน
สบายดีสบายดีพี่น้องได้หาติข้าว
มันไม่เหมือนเลย
เฮ้ยดูอัน กินข้าวเที่ยงตำหุ่งพี่น้อง
มวยเดียว ม่วนทีเดียวนี่
มันไม่เดียวมึงกินบ่
มากินข้าวผีนี่
อย่า อย่านะนี่
บวงดิ
นี่ก็จะกินอันนั้นนะกินอันนี้กินต้มมันนี่
ซื้อผักหอมมาใส่ยังวะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
หอมหอมยังไง
เราบอกให้คือห้องไม่เคยพี่
โอ้ยสิเห็นลาบโอ้ลาบแล้ว
อืม
มาบักอา
พี่น้องใหญ่เฮ็ดแล้ว
ฮะ
เดียว
มันบังอาจดูถูกเอื่อยมันอีกไปนั่งเบิ่งเขาละล่ะมันว่าเจ็บโตจังเนาะ
ไปอีตุ๊
บ่
อัน
บักอี้เนาะ
สบายดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อ บอ ไปแดดในจีน ตอนประแดกพี่น้อง ออกแล้วอย่ามาบังกล้องเราลักไล่เด้
น่า หมดกลิ่นเลย
แท้ บอกกินบ่มามา
ทำมากินอยู่ห่างแต่ว่า
อืม
ตามข้อบุญไหวครับเว้ย
นี่ก็จะกินไม่เผ็ดนะ
น้ำต้มเอ้ย น้ำต้มเอ้
อืม
ย กินเดียวบ่กินบ่
เฮ้ยให้น้องกินเนี่ย
ให้น้องกินนะ
จะอ่อนเนี่ย
ซ้อนนะนะ
กินจุ่มเนี่ย
เก็บมานะ
กิน
พอนายเลย กินอันเนี้ย
พอพอ
เผ็ดเลยมั้ง
เพชรแห้ง แม่ลองเพชรบนแมงเพชรเราจึงใส่อีก
แม่น กินมั่วเผ็ดบ่เผ็ดมั่ว
มุ
เผ็ดน้ำหมู
อ่านะ
กินกับอันนี้ อันนี้กินกับ
จะเบือกง
อืม
พอน้อย
มาจะแก้คักมันจ้ะ
พอดีแซ่บขอฉันแก้ขอบ่มาก
แกโพดฉัน
แก้พูด ทำพอดีอ่ะ ไม่ได้ป้อนเขาน้องละ
ป้อนเขาน้องก่อน
หมูเพชรแห้งพอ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 
อืม
ไข่กับห้ามเพชรนั่นหนึ่งบ่ได้
ล้างน้ำปะ
กินแกงหน่อไม้ยังได้จุ
ล้างน้ำเริ่มมาสวยน้ำเหมือนเดิม มือจำจะหึงอ่ะ
เดี๋ยวน้ำนะฮะ
เอาล้างน้ำมาเลย
มันก่อนได้เข้ามาใช่มันเผ็ด ไปมั้งเนี่ย
แห่งเพชรได้สนามก่อน บ่อีหน่อยเช็ด ได้บ่
ใจน้ำต้ม
น้องสิกินน้ำ
มันจะไปเปิดกล่องแล้ว
ได้ได้ได้
มันจะไปเปิดท้องดี
มา ถอกหิวนอนเนาะ
ต่อนะ
น้ำมันถอกคนนี้
นูตา
เราแล้วมันเพชรมันคิด
ก่อนหนึ่งพอเด้อ ไปไม่เอาไปเลยพอละ คอยหน้าว่าบ่เพชรน้ำมันตื่นอีก
ใจหนูจะจิ้มให้ห้อง
โยใส่ปนใส่แจ่วคือว่าบ่เพชรมันเพชรกะ
ต้ม
มันเพชรขัวนะ
โดยใจหนูจะจิ้มให้แน่
เอาแล้ว
วัน
น้ำต้มเอ้ย แกว่าจะต้ม
ถ้าขอหน้าเรือมันจ่องถึงเลยค่ะ
โทรศัพท์พ่อนะคือบอกว่าดีๆนี่น่าเยียบได้นะ
อย่าให้มันเดี๋ยวมันเย็นอย่าให้มัน นอนนะนะ อันนี้ เอาเลย เอานี่มานี่นี่เอาตัวนี้ไปเปลี่ยน
อ๋อ
เนาะเนาะ แบ่งให้แน่
เอาถั่วมา
เบ่งยังจะ
ปากและจานข้างหลังเจ้าน่ะ ไอ้ยังกินหมูคือเผ็ดแท้
มาเนาะ มาพี่ มันเห็นน้ำ
ปลาชินมา
อันนี้บอกกินบ่นี่นี่ บอกกินบ่มะกะทิเนี่ย
เอากินแล้วนะ
ดึงหน่อยคุณน้ำเลยดีนะ น้ำน้ำอะไรจ๊ะ
มันเพชรประจับ
อืม
มันเพชรเงาะนะ หลังกันยังเพชรอยู่เลย
ล่างมันคือจูบไว้
อืม
กำลังว่ะ มันตัวมึงซื้อไปนี่นะปี ฮอดน้องเพียนโทรมา
ชื่อยัง อันนี้นะ
อืม ช่องเขายังไง
โอกาสโทษยังบ่ทัน
เอาไหมลูกเอาไหม
ทำแข็งไหมน้ำเย็นห้องเย็นครับ
ยังเพชรบ่
ชาแขว
ยังนอนเนาะ
อืมนอนมันเรียน นอนนี่ลอยไม่เห็นยังกับ
เหล็กกับซุปเหล็กดำ
อืมอืม อืม
ยังเลย
ทำเพื่อเป็นสาวแล้ว
เจ๊ตัวโน่
ลูกใบหมักเนี่ยมันใบตาเลย
โน่น้ำนะเดียวนะ
เดี๋ยว คือไปปานหันนี่แหละถ้าบ่อยากละคือให้แบ่ง ฮะ
อืม
คือบุกินจบดี
ยังสิบุกิน
ห่วย
เอาซาไปสินะ
บ่ได้ให้ เห็นตังค์นะฮะเดี๋ยวน้องไปคุบ
อย่าไปเฮ็ดกับตัวจับติ๊กเด้อเด้อ
อย่ามานะเลยมันหลีกบ่แตกหรอก มันอยู่ เพิ่นมือบายมันเร็ว
อืม
จะเอาให้แน่ อุ้มให้แน่
กูจะวันกูก็ตำมือต่างหากเลยนะ มีปลาสั่งซ้ำต่างหากอีกแล้ว
จีบได้ตาประแดง
มานี่
ก็แต่เขาล้อมแล้วนี่ ก็จะทางอะไร ก็จะทางอะไร
น้ำหากระท่วมเท่าเดียว
เผ็ดอีกเด้อ
ก็บอกเพิ่นมาได้ปลาตัวใหญ่สมัย เอาเก็ตเอาเข้าเที่ยวขี่ทางแน่จะเห็ดเป็นโต้ไว้
อืม
เฮ็ดปลาแดกเป็นโตนะ
อืมเฮ็ดปลาแดกจับ
แซ่บเลยปลาแดก
มุกกับจะได้ ทอด หอม
น้ำมันเปื่อยหั่นแล้ว
เฮ็ดเป็นกับบ่เปื่อย
พี่เห็นหน้าพี่ทำอิฐนะ แล้วย้อนแล้วนะแบบตอย กับหลวกพักปนเฮ็ดเพื่องเฮ็ดเพื่องเฮ็ดเพื่องในอันกองเพื่องตัวเองเลย นี่คือเมื่อ จีกะจีบ่ได้แล้วบ่มีเหล็ก ใครจะบ่ไปต่อเล็กนะ กำลังว่าสิไปต่อเล็ก
ตัวไอ้เดียวจิ้มจุ่มเฮาอีก
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูไม่จบ
อย่าสอกันนะลูกกินน้ำกันแล้วกินหมูเอ้ย
มันเป็นหมู หมูตัวเข้ามา
เฮ็ดบ่เดียว
คือแซ่บเอ้ยทำ
แบบนั้น
เผ็ดนี่แหละ มักเผ็ด ลาบก็ยัง ช่วยของเพชรสารกินในตอนนอกเพชร
บ่ได้เฮา บ่ได้คันตำแบบตำกินได้คันเป็นหลาบเป็นหยังกินบ่แล้ว
แต่หนาจีตันแน่ดอก
หึ
แต่หนาจีตันแน่
ลายเม็ดอีกแล้ว
หานี่จุ
เมื่อคืนก็เห็นหลาบให้กูว่า บ่ได้เฮ็ดเผ็ดก็กินทั้งค่ำๆทั้งเผ็ด
อืม
น้ำลาย
อืม อืม
เสื้อเสื้อเสื้อ ใกล้ไปหน่อยเดียว นี่มันต่อคำ
บ่ กินที่ไหนได้
มันจับอีกแล้วกินนี่นะ เอาแหละรางวัลด้วยกัน
เดี๋ยวลูกจ้า
แขกบ่ได้รับเชิญ
เอาไหม
ว่ามันอยู่นั่งน้องออก
สิ ไปก่อนพี่น้องเพชรเพชรเพชร
อันนี้พี่เองเป็น
หุ่นไว้